Techin Family
เป็น
สวัสดีค่ะวันนี้ผมก็จะทำคนมาทำพิซซ่าพิซซ่ามีที่ตกแต่งอันก็คือขนมปังสองจาน
นี่อะไร
อันอันนี้
มะเขือเทศ
โอเค
แล้วก็ซอสมะเขือเทศ
แล้วก็เขือเทศ
ชีส
ชีส
ไส้กรอก
แล้วก็
นมแล้วก็ปูอัดนี่ก็เหมือนกัน แล้วก็มายองเนส
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำเลย
เริ่มตกแต่งกันเลยนะครับ
ใส่อะไรก่อนเนี่ย ก่อน
ทาซอสมะเขือเทศเลยครับเจซิน
แล้วก็ชีส
ทาให้ทั่วนะครับ ตกแต่งของใครของมันดูซิว่าใครจะตกแต่งสวยกว่ากันนะครับเฮ้ยเจซินมืออาชีพอะ รู้จักการคน อย่าทำให้หกออกจากขนมปังนะครับ
หกแล้วแม่ ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ทาให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็ตกแต่งได้เลย
อยู่ทุกคน
เหลือง
เดี๋ยวชินดูพี่ภูเขาไปที่ไส้กรอกแล้วนะ
ค่ะ
หนูเริ่มต้นจากอันนี้ก่อน
มะเขือเทศ
อ่ะอันนี้ตัวตรงกลาง กล่องนี้นะ
นี่ของเตชินนะครับ มาดูทางพี่ภูกัน พี่ภูนำหน้าไปแล้ว ตกแต่งได้สวยงามมาก ไอ้อะ
เรียก
อันนี้คือผลงานของพี่ภูมินนะครับ เป็นไง มั่นใจกับฝีมือตัวเองขนาดไหนจ๊ะ
แต่นี่คือแต่นี่สุด แล้วก็ใส่ชีสกับมายองเนส
ว่าเอาอีก นี่
อันนี้ของเตชินนะครับ โอ้โห เครื่องแน่นมากของพี่เตชินใส่ ใส่เรียงสวยๆนะครับ ถ้าเครื่องแน่นๆอ่ะมันจะน่ากินมากเลยนะ มันนูนไง พี่ภูต้องใส่เครื่องแน่นๆเหมือนน้อง
จะหมดแล้ว
ใส่หมดถ้วยเลยครับพี่เตชิน อย่างนั้นเลยครับ โอ้โห นี่ อันนี้คือพิซซ่าหน้าของพี่เตชินนะครับ
อืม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 
ใช่ไหม
นี่คือพิซซ่าของผมนะคะ
ไหนครับ ว้าว ใส่ชีสเลยลูก โรยๆลงไปเลย
นี่มีช้อนเลย
อืมเอาช้อนออก
อันนี้ของพี่เตชิน
ทำภาษาไทยอยู่อะ
แต่ชีสแบบแน่นๆเลย ย่างมาแต่ชีสละ
ของภูเมน
หนูแตกแย่
อืม
หนูไปกับพวกเขาเลย
ตัด
แล้วเราเราแถว
อบของใครก่อนดียกมือขึ้น อ่า ให้อบของเตชินก่อนก็ได้
ก่อนเลย
เราจะเริ่มการอบกันเลยนะคะ ไปเลย
พูดแล้วความหนูเลยก่อน
เราก็จะอบในกระทะนะครับ
เราต้องขยับเตาตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไหม้เนาะ เตชินขยับเตาเรื่อยๆเลย อันนี้คือของเตชินก่อนเลยนะคะ หิวยังเตชิน
และ ชี้เธอเล่น
ขยับเตาไว้
ตูมระเบิดฝาบิน
เดี๋ยววันนี้หนูก็จะเอาไปแบ่งกันกินด้วย เพราะว่าของหนูจะเป็นจาน จะ
ขยับตลอดเวลาเลยลูก ตอนนี้หน้าชีสเริ่มเยิ้มแล้ว เริ่มละลายแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
เปิดไปเลยเนี่ยตูมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืมอือหือเห็นไหม
ของเตชินน่ากินน่ะ
ความจริงต้องเกรียมๆแบบนี้นะ
ก็อบต่อไปเลยสิคะ
ต่อไปนี้เป็นของพี่โบ
อันนี้ก็ของผม
อันนี้ของภูมินนะ
ของ เมน
เราก็จะใส่มันยนต์เลย
นี่
นี่นะคะคือนะ
ใส่มาแล้ว
นี่นะครับของผมก็เสร็จแล้ว กินอะไรนะ
ของพี่ภูขยับด้วยนะลูก นี่คือพิซซ่าหน้าพี่เตชินตกแต่งนะครับ
แล้วแล้วก็ได้ลาทุกคนไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ให้ ช่อง Techin Family ด้วย
ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บาย
โอ้ชีสยืดเลยอ่ะของพี่ภูอ่ะ
พี่ครูจะกินหัว อืมอืมต้องเอาชิ้น อืมอืมอืมอีกด้วยนะ โอ้ สุดโคตรดำ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย